แล้วก็ฝากพวกเราที่เป็นของคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ก็จริงๆสำหรับหนูก็มีเรื่องอยากจะพูดเยอะมากเลยนะคะ จริงๆก็ครั้งนี้เป็นการกลับมาที่ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็จริงๆดีใจมากที่ทุกคนมาหากันวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะโมโม่เลย
ค่ะโมโมก็อยากขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ก็ทุกคนที่อยู่ตรงนี้บนเวทีนะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้ร้องไห้เลยร้องไห้เลย
และพี่ไอก็จะเป็นคนที่หัวเราะทุกคน
อากิมิโอจัง
ตื่นเต้นมากๆค่ะดีใจที่ได้พบกันอีกครั้งวันนี้สนุกมากขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
ไทจินดะ
เก่งมาก
ไทจินดะ
พูด
เก่งมาก
อันนี้ญี่ปุ่นปลอมนะคะต่อไป
ญี่ปุ่นปลอมต่อไปดูญี่ปุ่นแท้ดีกว่า
เป็นญี่ปุ่นจริง
แพ้ใช่
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาต้อนรับพวกเราเยอะขนาดนี้ แล้วก็หนูจะอยู่วงนี้ให้นานๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ รู้ไหม เพราะว่าเรามีแม่อยู่ตรงนี้ไง
โอเค สัญญากันนะคะ โอเค
จำไว้นะว่าอยู่ที่นานมาก
โอเค ทุกคนเก็บแคปวินาที moment นี้เอาไว้
ทุก
โอเคปะ
คนในฮอลเป็นพยานนะ
แล้วก็
ถ้ามันออกปุ๊บไปเตะมันเลยนะ โอเคปะ
เชิญยอมรับว่าจริง แล้วก็แม่หนูตอนนี้ไม่ได้เรียกหนูว่าลูกแล้วนะคะ อยากมาย้ำเขาเรียกพี่ไอซ์ว่าลูกทุกวันเลยค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ตอนนี้คุณแม่รู้แล้ว ตอนแรกน้องปิดเป็นความลับว่าอยู่วงเดียวกับพี่ไอ ตอนนี้แม่รู้แล้วเพราะประกาศแล้วนะคะ
ถามทุกวันเลยพี่ไอซ์เป็นไงบ้าง
วันนี้คุณแม่มาไหมวันนี้คุณแม่มาไหม
วันนี้คุณแม่ไม่มา
อ๋อแม่ไม่ได้มา
ใช่
แต่ว่าวันนี้นะคะ ไอซ์ก็อยากจะฝากนิดนึงก็ไอซ์กลับมาเซิร์ฟไทยแล้วนะคะ ก็จะทำทุกๆวินาทีบนเวทีให้ดีที่สุด แล้วก็จะตั้งใจผลิตผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้รับฟังกัน ก็เพลงที่พวกเรา Angevil ได้แสดงกันในวันนี้เนี่ย ก็จะไม่ใช่มีเพียงเท่านี้ตลอดไปนะคะ เราก็จะขยันพัฒนาแล้วก็ผลิตเพลงที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบออกมากันหลาย ๆ แนว แล้วก็ออกมากันเยอะ ๆนะคะ แล้วก็วันนี้นิมิตหมายอันดีวันเดบิวต์วันนี้เป็นครั้งแรกที่แม่ไอซ์ได้มาดูไอซ์ ในวันนี้ด้วยค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
เป็นไอดอลมา 5 ปี
คุณแม่อยู่ไหน คุณแม่อยู่ไหน
ไม่บอกเป็นความลับแต่ว่าแม่อยู่
นู่นคุณแม่ยกมืออยู่ยกมืออยู่ปะ
แม่คุณแม่หนูอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้
แล้วแม่หนูอ่ะแม่หนูอยู่ไหน
แม่หนูอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ <laughs> แต่ว่าวันนี้คุณแม่มาดูด้วยนะคะ ตลอด 5 ปีในการเป็นไอดอลมาเป็นครั้งแรกเลย
เอาแม่หนูอยู่นี่เหรออ๋อ
อยู่นี่ใส่เสื้อขาวแล้วอันนี้แฟนนี่
แม่ แม่แฟนนี่
คุณแม่ก็อยู่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราก็
อันนี้แม่พี่ก้าแม่พี่ก้า
โอเคโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวขอทุกคนถ่ายรูปคู่กันหน่อยดีกว่า ใครที่ เอ๊ะนั่นนี่
โอ้ยขอบคุณนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ของขวัญต้อนรับกันกลับมาแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะ
มินาริกาโต
ฝากรับทีลูก มาเดินมารับทีนะลูก คุณไม่เคยไปไหน คุณไม่ได้กลับมาแล้วแต่คุณไม่เคยไปไหนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ฝากให้ทุกคนรัก Angevil กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกัน ใครที่
ถ่ายรูปด้วยกัน
อยากเป็น angel ให้ทำท่าปีกนะคะ ใครอยากเป็น devil ให้ทำท่า
ทำปีกที่อกทำ
เขา devil นะ เลือกเลยว่าอยาก